เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณทัศน์ครับคุณผู้ฟัง ทัศน์เล่าให้ผมฟังว่า ในโลกของเด็กช่างกลนั้น มีคำว่าศักดิ์ศรีที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่ง และเรื่องราวสยองขวัญที่เขาจะเล่าถึงนี้ มันเกิดขึ้นในรั้วของช่างกลรังสิตคลองหก โรงเรียนเก่าแก่แห่งปทุมธานี ที่ตอนนี้เหลือเพียงตึกร้าง เป็นตึกที่ผนังเต็มไปด้วยคราบเขม่าวดินปืน และคราบเลือดจากเหตุการณ์อันดำมืด ที่ทำให้สถาบันแห่งนี้ต้องปิดตัวลงอย่างถาวร ถัดเองก็เป็นส่วนหนึ่งของสถาบันแห่งนี้ในช่วงปีสุดท้าย ก่อนที่มันจะกลายเป็นเพียงซากปรักหักพัง สถาบันช่างกลหลายแห่งในไทยนั้น มักมีปัญหาความขัดแย้งกับสถาบันคู่กรณีมานาน จนเป็นเรื่องปกติ ความรุนแรงระหว่างสถาบันได้ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมีนักเรียนเสียชีวิตอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเรื่องเล่าของทัศน์ก็เริ่มต้นจากศักดิ์ศรีและการรับน้องที่โหดเหี้ยมที่สุดที่เขาเคยเจอมาในชีวิต บรรยากาศในคืนนั้นมันมืดสนิท ราวกับท้องฟ้าก็ไม่กล้าส่องแสงลงมามองความบ้าคลั่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ตึกเรียนหลังเก่าที่ปิดตายมานาน ถูกใช้เป็นสถานที่สำหรับพิธีรับน้องใหม่โดยเฉพาะ ตึกนี้เป็นที่ร่ำลือกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่น ว่ามีนักเรียนรุ่นพี่เคยเสียชีวิตจากการซ้อมโหดที่นี่มาตอน แต่ตำนานความเฮี้ยนเหล่านั้นไม่เคยทำให้รุ่นพี่คนไหน หยุดใช้ตึกนี้เป็นลานประลองจิตใจ พวกเขาเชื่อว่านี่คือบททดสอบแรกที่ลูกผู้ชายช่างกลทุกคนต้องผ่าน เพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งและศักดิ์ศรี ถัดมองเห็นน้องปีหนึ่งราวห้าสิบคน ยืนเรียงแถวตัวสั่น อยู่ใต้แสงไฟสีส้มสลัวของหลอดไฟที่จวนจะดับ กลิ่นเหงื่อ กลิ่นฝุ่น และกลิ่นอับของตึกเก่าปะปนกันอยู่ในอากาศหนาทึบจนหายใจลำบาก รุ่นพี่ปีสามที่คุมพิธี มีสายตาที่ว่างเปล่า และเต็มไปด้วยความกดดันที่สั่งสมมาจากรุ่นสู่รุ่น เสียงตะคอกสั่งดังสนั่นหวั่นไหว บังคับให้น้องใหม่ทุกคนต้องคุกเข่าก้มหน้าลงกับพื้นคอนกรีตที่เย็นเฉียบ มึงรู้ไหมว่าทำไมต้องมาที่นี่ เสียงแหบพร่าเย็นเยือกของพี่กฤษประธานรุ่นดังขึ้น ที่นี่คือที่ที่พวกเราฝังความกลัวและความอ่อนแอของพวกมึงไว้ จากนั้นพิธีกรรมที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและไร้เหตุผล ก็เริ่มต้นขึ้นตามธรรมเนียมโบราณ การซ้อมร่างกายด้วยการวิดพื้นแบบนับไม่ถ้วน และการเตะต่อยตามร่างกายที่ทำให้น้องใหม่หลายคนเริ่มร้องไห้ รุ่นพี่ไม่ได้ต้องการให้ใครบาดเจ็บสาหัส แต่พวกเขาต้องการสกัดความขลาดกลัวออกไปให้หมดสิ้น แต่ในคืนนั้นมีน้องคนหนึ่งชื่อโอ๊ตที่ดูจะทนรับแรงกดดันจากรุ่นพี่ไม่ไหว โอ๊ตเป็นคนตัวเล็กที่สุดในกลุ่มปีหนึ่ง แต่เขามีสายตาที่ดื้อรั้น ไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆ เมื่อพี่กริชสั่งให้โอ๊ตทำโทษตัวเองด้วยการโขกศีรษะกับเสาเหล็ก โอ๊ตกลับเมินเฉย มึงกล้าขัดคำสั่งกูเหรอไอ้น้อง ศักดิ์ศรีสถาบันไม่เข้าหัวมึงเลยใช่ไหม พี่กริชเดือดจัด รุ่นพี่คนอื่นๆ เริ่มส่งเสียงเชียร์ กดดันให้พี่กริชจัดการกับโอ๊ตอย่างรุนแรงที่สุด ทัดที่ยืนคุมอยู่ด้านหลัง รู้สึกถึงลางสังหรณ์บางอย่าง มันเป็นความตึงเครียดที่ผิดปกติ เขาเห็นแววตาของโอ๊ตที่ไม่ได้เต็มไปด้วยความกลัว แต่เป็นความโกรธแค้นที่ถูกย่ำยี พี่กริชพุ่งเข้าไปกระชากคอเสื้อของโอ๊ตแล้วเหวี่ยงร่างเขาไปติดกับผนังห้องเรียนเก่า จังหวะนั้นเองมีเสียงโครมครามดังมาจากชั้นสองของตึก ทั้งที่ไม่มีใครอยู่บนนั้นแม้แต่คนเดียว ทุกคนชะงัก แต่นั่นกลับยิ่งกระตุ้นความเดือดดาลของพี่กริชให้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว พี่กริชเริ่มเตะซ้ำๆที่สีข้างของโอ๊ตอย่างบ้าคลั่ง โดยไม่สนใจว่าอีกฝ่ายจะร้องโอดอ่อยแค่ไหน จนกระทั่งโอ๊ตล้มลงไปกองกับพื้น แล้วไม่ส่งเสียงใดๆอีกเลย ความเงียบที่เกิดขึ้นนั้นน่ากลัวกว่าเสียงตะคอกใดๆ ทุกคนเริ่มรู้ตัวว่าเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นแล้ว ทัดกับเพื่อนรีบเข้าไปดูโอ๊ต แต่เขากลับนิ่งสนิท ดวงตาเบิกโพลงจ้องมองเพดานเก่าที่เต็มไปด้วยใยแมงมุม เลือดสีแดงเข้มไหลซึมออกมาจากมุมปากของเขา ชัดเจนว่าการซ้อมครั้งนี้มันเกินเลยไปมาก
พี่กฤษหน้าซีดเผือด ไม่คิดว่าแค่การเตะไม่กี่ครั้ง จะทำให้น้องตายได้ง่ายขนาดนี้ คืนนั้นเป็นคืนที่วุ่นวายที่สุด พวกเขารีบช่วยกันหามร่างไร้วิญญาณของโอ๊ตออกไปจากโรงเรียน เรื่องถูกปิดเงียบอย่างมิดชิด ด้วยอิทธิพลบางอย่างที่หนุนหลังสถาบันช่างกลแห่งนี้ไว้ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เรื่องราวก็แดงขึ้นมา และโรงเรียนก็ต้องปิดตัวลงในที่สุด อาคารเรียนกลายเป็นตึกร้างที่ถูกทิ้งไว้กลางแดดและสายฝน กลายเป็นอนุสาวรีย์แห่งความรุนแรง หลายปีผ่านไป ทัดกลับไปที่ปทุมธานี เขาขับรถผ่านซากของช่างกลรังสิตคลองหกอีกครั้ง ความทรงจำในคืนนั้นยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่เสมอ ทำให้เขาตัดสินใจที่จะเข้าไปในตึกนั้นอีกครั้ง เขาต้องการจะขอขมาโอ๊ตด้วยตัวเอง เพื่อปลดเปลื้องความรู้สึกผิดที่ติดค้างอยู่ในใจมานาน ถัดปีนรั้วเหล็กที่ถูกสนิมกัดกินจนผุพังเข้าไปในบริเวณโรงเรียนที่เต็มไปด้วยวัชพืชรกเรื้อ อาคารเรียนขนาดใหญ่ดูเงียบสงบและมืดมิด มีเพียงเงาของต้นไม้ที่แกว่งไกวไปตามแรงลม เมื่อเข้าไปในตึกเรียน กลิ่นเหม็นสาบของความชื้นและฝุ่นหนาตลบอบอวนในอากาศ แสงไฟฉายส่องไปที่ผนังเก่าๆ เห็นร่องรอยของการสาดสีและการเขียนข้อความข่มขู่คู่กรณีมากมาย นี่คือสถานที่ที่เคยเต็มไปด้วยศักดิ์ศรีและความบ้าคลั่งที่ไร้ขีดจำกัด ทัดเดินตรงไปยังห้องโถงที่ใช้จัดพิธีรับน้องในคืนนั้น หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา เขาก้าวเข้าไปในห้องโถงที่ตอนนี้ว่างเปล่า มีเพียงซากโต๊ะเก้าอี้ที่พังทลายอยู่เกลื่อนพื้น เขาพยายามนึกถึงร่างของโอ๊ตที่นอนแน่นนิ่งอยู่ตรงจุดนั้น ซึ่งเป็นจุดที่มืดที่สุดในห้อง จู่ๆ ก็มีความรู้สึกเย็นวาบพุ่งขึ้นมาจากพื้น เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังแผ่พลังงานออกมา ทัดเงยหน้าขึ้นมองเพดานทันที เขาสัมผัสได้ถึงการจ้องมองที่ไม่เป็นมิตรจากความมืด เขาหยิบธูปที่เตรียมมาออกมาจุด แต่ไฟแช็กกลับจุดไม่ติดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างน่าประหลาดใจ อากาศรอบตัวเริ่มหนักอึ้ง และมีเสียงคล้ายการลากสิ่งของหนักๆ ดังมาจากทางเดินด้านนอก เสียงนั้นดังเข้ามาเรื่อยๆ เสียงโลหะครูดกับพื้นคอนกรีตที่ทำให้ขนลุกไปทั้งตัว ทัดหันไฟฉายไปที่ทางเข้า แต่ก็ไม่เห็นอะไร มีเพียงความมืดและเงาตะคุ่มที่เคลื่อนไหว โอ๊ต กูกลับมาขอโทษมึง ทัดพูดเสียงเบา แต่เสียงของเขาดังก้องในความเงียบนั้น ทันใดนั้น ไฟฉายในมือของเขาก็ดับลงอย่างไม่มีสาเหตุ ทิ้งให้เขาอยู่กับความมืดมิดที่แท้จริง เขาได้ยินเสียงหายใจแผ่วๆอยู่ใกล้หู ราวกับมีใครบางคนยืนประชิดอยู่ด้านหลังของเขา กลิ่นคาวเลือดจางๆที่เขาจำได้ไม่ลืม เริ่มโชยมาปะทะจมูกอย่างรุนแรง ขอโทษ ขอโทษกูทำไม เสียงแหบพร่าเย็นเยือกดังขึ้นข้างหูของเขา ทัดตัวแข็งทื่อ เขาพยายามจะหันไปมอง แต่ร่างกายของเขาไม่ตอบสนองใดๆเลย แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนมีมือที่เย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง มาบีบเข้าที่ต้นคอของเขาอย่างแรง ความเจ็บปวดไม่ได้รุนแรงเท่ากับความรู้สึกที่ถูกดึงลงไปสู่ความสิ้นหวังในคืนนั้น เขานึกถึงภาพโอ๊ตที่ถูกเตะซ้ำแล้วซ้ำเล่าในคืนที่ฝนตกหนักนอกหน้าต่าง แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงร้องโหยหวนและเสียงเตะเข้าที่เนื้อหนังอย่างต่อเนื่อง มันไม่ใช่เสียงที่เกิดจากอากาศ แต่เป็นเสียงที่ฝังอยู่ในมวลอากาศของห้องโถงแห่งนี้ ทัดตัดสินใจรวบรวมแรงทั้งหมดที่มี กระชากตัวเองให้พ้นจากพันธนาการที่มองไม่เห็นนั้น เขาเปิดไฟฉายอีกครั้ง และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นยะเยือกไปหมด ที่มุมห้องโถงมีร่างของเด็กผู้ชายคนหนึ่งในชุดนักเรียนช่างกลเปื้อนฝุ่นและเลือด ร่างนั้นนั่งคุกเข่าก้มหน้าลงกับพื้น ตรงจุดที่โอ๊ตเคยสิ้นใจตายเมื่อหลายปีก่อน เสื้อช็อปสีเข้มของเขาขาดวิ่น และมีรอยช้ำสีม่วงคล้ำไปทั่วร่างกายที่บิดเบี้ยว ทัดมองเห็นคราบเลือดแห้งกรังติดอยู่บนพื้นคอนกรีต แล้วมันดูเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน ร่างนั้นเริ่มเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ เผยให้เห็นดวงตาที่กลวงโบและเต็มไปด้วยความเครียดแค้น
มึงรู้ไหม พวกมึงทำอะไรกับกู เสียงของโอ๊ตดังสะท้อนก้องในห้องโถง ทัดรู้สึกว่าอากาศในห้องถูกดูดออกไปจนหมด เขายืนหายใจติดขัดอย่างทรมาน เขาเห็นวิญญาณของโอ๊ตกำลังใช้มือที่เต็มไปด้วยเลือดแห้งๆ ลูบไปที่รอยช้ำบนตัวของเขาเอง ศักดิ์ศรีของกูมันอยู่ตรงนี้ โอ๊ตพูดพร้อมกับชี้ไปที่รอยบาดแผลฉกรรจ์ที่หน้าอก ทันใดนั้น ร่างของโอ๊ตก็พุ่งเข้าใส่ทัดด้วยความเร็วที่เหนือธรรมชาติอย่างน่าตกใจ ทัดรู้สึกเหมือนถูกแรงกระแทกจากกำปั้นที่มองไม่เห็นอย่างจังที่บริเวณท้องของเขา ความเจ็บปวดไม่ได้เป็นความรู้สึกหลัก แต่มันคือความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความคับแค้นที่ถูกถ่ายทอดมา ทัดถอยหลังอย่างไม่คิดชีวิต เขาชนเข้ากับเสาปูนอย่างแรงจนเกิดเสียงดังโครมคราม วิญญาณของโอ๊ตยังคงยืนอยู่ตรงหน้าเขา ใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไหลลงมาปะปนกับคราบเลือด แต่ไม่ใช่รอยเลือดของโอ๊ตคนเดียว แต่มีรอยเลือดและรอยช้ำของคนอื่นๆ อีกมากมายรอบตัวเขา ทัดรู้สึกได้ว่าในตึกแห่งนี้ไม่ได้มีแค่โอ๊ตคนเดียวที่ติดอยู่ แต่มีวิญญาณของนักเรียนที่ตายเพราะความรุนแรงอื่นๆด้วย เขาเห็นภาพซ้อนของเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนี้ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ภาพของมีด ดาบ และปืนที่ถูกใช้ในการแข่งแย่งชิง ศักดิ์ศรีที่ไม่มีอยู่จริง ภาพเหล่านั้นฉายวนซ้ำไปมา ราวกับว่าตึกนี้คือวงจรแห่งความแค้นที่ไม่เคยได้รับการปลดปล่อย ทัดรู้ว่าเขาไม่สามารถต่อสู้กับความรู้สึกผิดชอบชั่วดี และวิญญาณที่ถูกจองจำได้ เขาตัดสินใจวิ่งหนีออกจากห้องโถงนั้นทันที โดยไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย เขาได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงเหมือนการทำโทษที่ดังไล่หลังมาอย่างบ้าคลั่ง มึงจะหนีไปไหน มึงก็เป็นส่วนหนึ่งของศักดิ์ศรีนี้เหมือนกัน เสียงของโอ๊ตดังก้อง ทัดวิ่งผ่านทางเดินที่มืดมิด ผ่านห้องเรียนที่หน้าต่างถูกปิดตายทั้งหมด เขาพุ่งตัวออกจากประตูตึกได้ในที่สุด หอบหายใจอย่างหนักใต้ท้องฟ้าที่มืดครึ้ม เมื่อเขาออกมาถึงลานกลางโรงเรียน เขาก็ได้ยินเสียงที่หยุดลงทันที ความเงียบกลับมาปกคลุมอาณาบริเวณช่างกลร้างแห่งปทุมธานีนี้อีกครั้งอย่างรวดเร็ว ทัดไม่กล้าแม้แต่จะหันหลังกลับไปมองตึกเรียนที่ตอนนี้กลายเป็นสีดำมืดสนิท เขาปีนข้ามรั้วเหล็กที่ถูกสนิมกัดกินจนผุพังออกมาอย่างทุลักทุเล แล้ววิ่งไปที่รถของเขาที่จอดซ่อนไว้ ขณะที่เขากำลังสตาร์ทรถ เขาก็มองไปยังอาคารเรียนหลังนั้นเป็นครั้งสุดท้าย เขาเห็นเงาตะคุ่มคล้ายคนจำนวนมากกำลังยืนเรียงแถวอยู่บนระเบียงตึกชั้นบนสุด พวกเขาไม่ได้ยืนนิ่ง ๆ แต่กำลังทำท่าทางบางอย่างที่ทัดคุ้นเคยเป็นอย่างดี นั่นคือท่าวันทยหัตถ์แบบช่างกล ที่เป็นการแสดงความเคารพต่อรุ่นพี่ที่เสียชีวิต แต่การทำวันทยหัตถ์ของเงาเหล่านั้น มันเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและโกรธแค้น พวกเขาทั้งหมดคือวิญญาณนักเรียนที่ถูกจองจำไว้ในวงจรแห่งความรุนแรงนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทัดขับรถออกมาจากบริเวณนั้นอย่างรวดเร็ว ไม่คิดที่จะหันกลับไปมองอีกเลย เขารู้ว่าตราบใดที่เรื่องราวของศักดิ์ศรียังคงถูกยึดถืออย่างบิดเบือน ตราบนั้นวิญญาณของโอ๊ตและนักเรียนคนอื่นๆ ก็จะยังคงติดอยู่ในตึกช่างกลร้างแห่งนี้ต่อไป พวกเขาเป็นเหยื่อและเป็นผู้คุมวงจรความโหดร้ายที่ฆ่าชีวิตเขาไป อาคารเรียนเก่าๆที่ปทุมธานีแห่งนี้จึงไม่ใช่แค่ตึกร้าง แต่เป็นสุสานแห่งความแค้นที่ถูกสาปไว้ สุสานที่ถูกสร้างขึ้นจากความเดือดร้านของรุ่นพี่ และความคับแค้นใจของรุ่นน้อง และทัศก็ภาวนาว่าคงไม่มีใครบ้าพอที่จะเข้าไปปลุกผีช่างกลที่ถูกฝังไว้ข้างในนั้นอีกเลย เรื่องเล่าของเขายังคงทำให้ผมรู้สึกหนาวเหน็บ แม้จะเล่าจบไปนานแล้วก็ตาม เพราะความเฮี้ยนที่แท้จริงไม่ได้มาจากปีศาจแต่มาจากจิตใจที่บ้าคลั่งของมนุษย์ และพลังงานความแค้นที่ฝังแน่นอยู่ในสถานที่ที่เคยเป็นแหล่งบ่มเพาะคน
ตึกร้างที่ปทุมธานีนั้นจึงเป็นเครื่องยืนยันว่า การรับน้องที่ผิดเพี้ยน และความรุนแรงระหว่างสถาบันที่ไม่จบสิ้น ได้สร้างผีที่ดุร้ายกว่าที่ไหนๆ ทัดบอกว่าเขามักจะได้ยินเสียงเครื่องมือช่างดังมาจากทางทิศนั้นอยู่เสมอ เสียงเหมือนใครบางคนกำลังลับมีดหรือทุบเหล็กอย่างบ้าคลั่งในความมืด เขาเชื่อว่านั่นคือเสียงของโอ๊ตและเพื่อนๆ ที่กำลังเตรียมอาวุธสำหรับการรับน้องครั้งถัดไป ที่พวกเขาจะจัดขึ้นในโลกของวิญญาณ มันเป็นเรื่องที่น่าขนลุกและน่าเศร้าในเวลาเดียวกัน ที่ความตายก็ยังปลดปล่อยพวกเขาไม่ได้ วิญญาณของพวกเขาถูกพันธนาการไว้ด้วยคำว่า ศักดิ์ศรีที่รุ่นพี่เคยสอนไว้ ศักดิ์ศรีที่ต้องแลกมาด้วยชีวิต และการถูกจองจำอยู่ในตึกเก่าๆตลอดไป ทัดเล่าถึงเพื่อนคนหนึ่งที่เคยลองกลับไปดูตึกนั้นในเวลากลางวันอีกครั้ง เพื่อนของเขาเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงบริเวณตู้ล็อกเกอร์เก่าๆในห้องโถง เขาเห็นเสื้อช็อปของโอ๊ตที่ถูกแขวนทิ้งไว้ในล็อกเกอร์อันหนึ่งที่เปิดแง้มอยู่ เสื้อนั้นยังคงมีรอยฉีกขาดและคราบเลือดที่แห้งกรังเหมือนในคืนเกิดเหตุ แต่สิ่งที่ทำให้เพื่อนของทัดตกใจที่สุดคือ มีลูกดิ่งเก่าๆวางอยู่ข้างเสื้อช็อป ลูกดิ่งนั้นเป็นสัญลักษณ์ของช่างก่อสร้างหรือช่างกลที่นับถือองค์พระวิษณุ และมันส่องประกายวาววับเหมือนเพิ่งขัดมาใหม่ๆ ทั้งที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่สกปรก ทันใดนั้น ประตูทุกบานในตึกก็เริ่มปิดลงพร้อมกัน อย่างรวดเร็วและเสียงดังปึงปัง เพื่อนของทัศน์รีบวิ่งออกจากตึกโดยไม่คิดชีวิต แต่ก็ไม่ทันคว้าเสื้อช็อปนั้นมาได้ เมื่อมองย้อนกลับไป
เขาเห็นเงาของใครบางคนกำลังยืนอยู่หลังประตูเหล็กที่ปิดลง เงาที่กำลังยิ้ม ด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความพอใจ และเป็นเจ้าของ ทัดสรุปว่า ตึกนั้นได้ดูดซับความรุนแรงทั้งหมดไว้ จนมันมีชีวิตเป็นของตัวเองแล้ว มันไม่ใช่แค่โรงเรียนร้าง แต่เป็นสนามรบที่ยังคงมีการปะทะกันทุกค่ำคืน เพียงแต่ผู้ที่ทำร้ายกันไม่ใช่คนมีชีวิตอีกต่อไปแล้ว พวกเขาคือผี ผีที่ถูกฝึกฝนให้มีความดิบเถื่อน และไม่กลัวความตาย เพราะพวกเขาตายไปแล้ว เรื่องราวนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า การกระทำที่รุนแรงไม่ว่าจะเพื่อศักดิ์ศรีหรืออะไรก็ตาม มันจะทิ้งร่องรอยและวิญญาณที่ไม่ได้รับการปลดปล่อยให้ติดอยู่กับสถานที่นั้นตลอดไป ยิ่งตึกนั้นเก่าแก่เท่าไหร่ พลังงานความแค้นที่สะสมไว้ก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น ทัดบอกว่าทุกครั้งที่เขานั่งรถผ่านย่านคลองหกในปทุมธานีนี้ เขายังคงมองเห็นตึกช่างกลร้างแห่งนั้นตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางความมืด ดูเหมือนมันกำลังรอคอยนักเรียนใหม่ที่กล้าหาญพอจะมาสัมผัสกับตำนานสยองขวัญที่แท้จริง หรือบางทีอาจจะกำลังรอคอยรุ่นพี่ที่เคยทำร้ายพวกเขาในคืนนั้น เพื่อกลับไปรับการรับน้องที่โหดเหี้ยมกว่าที่เคยเกิดขึ้นในอดีตหลายเท่าตัว การรับน้องที่ไม่ใช่แค่การซ้อม แต่เป็นการฉีกกระชากวิญญาณให้แหลกสลาย ทัดบอกว่าเขานอนไม่หลับมาหลายคืน หลังจากที่กลับไปเยือนที่นั่น เพราะทุกครั้งที่เขาหลับตา เขามักจะได้ยินเสียงร้องของโอ๊ตดังขึ้นมาในโสตประสาท เสียงที่บ่งบอกถึงความเจ็บปวดจากการถูกทรมานร่างกาย และความเจ็บช้ำทางจิตใจ เขารู้สึกเหมือนมีสายตาของใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา ราวกับวิญญาณของโอ๊ตได้ติดตามเขาออกมาจากตึกนั้นแล้ว หรืออาจจะบอกว่าตัวเขาเองก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากพันธนาการของตึกร้างแห่งนั้นได้ เพราะคนที่เคยมีส่วนร่วมในวงจรความรุนแรง ก็ต้องแบกรับภาระแห่งผิดนั้นไว้
เรื่องราวของช่างกลรังสิตคลองหก จึงเป็นตำนานผีที่ไม่ได้เล่าเพื่อความสนุก แต่เป็นการเล่าเพื่อเตือนใจถึงผลลัพธ์ของความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสถาบันการศึกษา ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนสถานศึกษาให้กลายเป็นสุสานที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปย่างไกล อีกทัดเล่าว่ารุ่นพี่คนอื่นๆ ที่อยู่ในคืนนั้น ก็ต่างประสบพบเจอเรื่องราวแปลกๆ บางคนฝันเห็นโอ๊ตมายืนมองอยู่ข้างเตียง ในชุดนักเรียนที่เต็มไปด้วยเลือดสดๆ บางคนได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากตู้เสื้อผ้า หรือได้กลิ่นคาวเลือดโชยมาในบ้าน ซึ่งทุกอย่างเป็นไปตามตำนานที่ว่า หากใครทำให้ผีช่างกลตายอย่างไม่เป็นธรรม วิญญาณนั้นจะตามไปทวงถามความยุติธรรมจากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนอย่างไม่ลดละ โดยเฉพาะพี่กริตที่ต้องย้ายหนีไปอยู่ต่างจังหวัด เพราะทนแรงกดดันและคำสาปแช่งไม่ไหว
แต่ทัดเชื่อว่าไม่ว่าจะหนีไปไหน วิญญาณที่ถูกจองจำด้วยความแค้นก็จะตามไปถึง เพราะความแค้นที่สั่งสมมานานหลายปีในตึกช่างกลแห่งนี้ มันรุนแรงเกินกว่าจะถูกลืม เขาทำได้เพียงภาวนาให้ความรุนแรงในโลกแห่งความเป็นจริงได้จบลงเสียที เพื่อที่วิญญาณนักเรียนเหล่านี้จะได้หลุดพ้นจากพันธนาการของตึกเก่าๆที่ปทุมธานี ตึกที่ทำหน้าที่เป็นคุกที่จองจำความเจ็บปวดและความเครียดแค้นตลอดไป ทัดบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การเห็นผี แต่คือการรู้ว่าผีตนนั้นคือใคร รู้ว่าผีตนนั้นตายเพราะอะไร และรู้ว่าเราเองก็มีส่วนทำให้เขาต้องตาย นั่นคือความหลอนที่แท้จริง ที่ติดตามเขาไปทุกย่างก้าวในชีวิตที่เหลืออยู่ เขาจะไม่มีวันลืมเสียงร้องไห้ของโอ๊ตในคืนนั้น และภาพร่างที่แน่นนิ่งอยู่บนพื้น ภาพที่จะย้ำเตือนเขาเสมอว่า ศักดิ์ศรีที่บิดเบือนนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายสูงแค่ไหน และราคานั้นก็คือชีวิตของเพื่อนร่วมสถาบัน ที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นวิญญาณร้าย วิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่แถวคลองหก คอยเป็นตำนานสยองขวัญที่ไม่มีวันจบ เพราะเรื่องราวของช่างกลตีกัน และการรับน้องโหด มันเป็นปัญหาซ้ำซากในสังคมไทย และตึกร้างแห่งนี้คือผลผลิตที่น่าสยดสยองที่สุดของวงจรที่ไม่สิ้นสุดนี้เอง ดังนั้น ถ้าคุณมีโอกาสขับรถผ่านถนนสายเปลี่ยวในปทุมธานี และเห็นอาคารเรียนเก่าๆ ที่มีป้ายชื่อสถาบันช่างที่ถูกพ่นสีลบเลือนไป อย่าคิดจะเข้าไปลองของเป็นอันขาด เพราะคุณอาจจะได้เจอกับการรับน้องที่โหดเหี้ยมที่สุดในชีวิต ที่จัดขึ้นโดยรุ่นพี่ที่ถูกความแค้นจองจำไว้ในโลกหลังความตาย และเมื่อพวกเขาได้ตัวคุณไปแล้ว คุณจะไม่ได้กลับออกมาง่ายๆอย่างแน่นอน คุณอาจจะต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของศักดิ์ศรีที่ถูกจองจำในตึกร้างตลอดไป เหมือนอย่างที่โอ๊ตและวิญญาณนักเรียนอีกหลายคนต้องเผชิญอยู่ทุกค่ำคืน เรื่องเล่าของทัศน์เป็นอุทาหรณ์ที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมา มันไม่ได้มีแค่ตำนานผีตึกเก่า แต่มีประวัติศาสตร์ความรุนแรงที่แท้จริงหนุนอยู่ เป็นประวัติศาสตร์ที่ทำให้ตึกร้างแห่งนี้มีความเหี้ยนที่หนาแน่นยิ่งกว่าที่ใด และผมก็เชื่อว่าโอ๊ตคงไม่ได้รับการปลดปล่อยจนกว่าตึกนั้นจะถูกทำลายไปจนหมดสิ้น หรือจนกว่าศักดิ์ศรีที่บิดเบือนจะถูกลบออกไปจากจิตใจของคนรุ่นหลังให้หมด แต่ตราบใดที่ตึกยังตั้งอยู่ วิญญาณแห่งความรุนแรงก็จะยังคงอยู่ณที่แห่งนั้น ขอขอบคุณทัศน์ที่กล้าหาญเล่าเรื่องราวอันมืดมิดนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนตระหนักถึงความน่ากลัวที่อยู่เบื้องหลังตำนานผี ความน่ากลัวที่เกิดจากน้ำมือของมนุษย์ด้วยกันอย่างน่าเศร้า คืนนี้ก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนนอนหลับฝันดี อย่าได้มีเสียงเครื่องมือช่างดังใกล้หูนะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ